สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงรายวันกับหมอแพรพรายประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้หมอแพรพรายจะพาทุกท่านมารับพลังงานดีๆจากจักรวาลพร้อมคำแนะนำสำหรับคนเกิดแต่ละวันเพื่อเสริมความมั่นใจและเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังใจมากขึ้นพร้อมลุยกับทุกปัญหาการเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆจากคนใกล้ตัวหรืออาจได้เงินคืนที่เคยให้ยืมความสัมพันธ์วันนี้อบอุ่นมีคนคอยให้กำลังใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเสริมโชคด้านการเจรจาพลังงานประจำวันขอให้คุณเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆอย่าเก็บตัวจนพลาดสิ่งดีๆที่เข้ามาค่ะ คนเกิดวันจันทร์วันนี้อาจมีเรื่องให้คิดมากหรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตการเงินยังต้องระวังการใช้จ่ายเก็บออมไว้ก่อนจะดีที่สุดความสัมพันธ์ระวังเรื่องความเข้าใจผิดกับคนใกล้ชิดควรพูดคุยอย่างเปิดใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวช่วยเสริมความสงบและความสมดุลพลังงานประจำวันแนะนำให้คุณปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้แล้วโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ คนเกิดวันอังคารวันนี้โดดเด่นเรื่องงานอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถการเงินมีรายรับเข้ามาเพิ่มแต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกเช่นกันความสัมพันธ์มีคนเข้ามาสนใจหรือมีโอกาสพบปะเพื่อนใหม่พลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงเสริมความมั่นใจและพลังบวกพลังงานประจำวันขอให้กล้าตัดสินใจไม่ลังเลกับโอกาสที่เข้ามา สำหรับคนเกิดวันพุธวันนี้อาจต้องจัดการกับงานหลายอย่างพร้อมกันอย่าลืมแบ่งเวลาให้ตัวเองด้วยการเงินมีโอกาสได้รับของขวัญหรือผลตอบแทนจากความพยายามความสัมพันธ์มีเกณฑ์ได้พบปะหรือเจรจาเรื่องสำคัญกับครอบครัวพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์พลังงานประจำวันจงเชื่อในศักยภาพของตัวเองและอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการวางแผนอนาคตการเงินมีแนวโน้มมั่นคงมากขึ้นอาจได้รับข้อเสนอทางการลงทุนความสัมพันธ์ราบรื่นได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีทองเพิ่มความมั่งคั่งและเสริมบารมีพลังงานประจำวันขอให้คุณกล้าแสดงออกและแบ่งปันไอเดียกับผู้อื่น สำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนเหมาะกับการเจรจาต่อรองการเงินมีโอกาสได้รับโบนัสหรือรายได้พิเศษความสัมพันธ์สดใสมีคนเอาใจใส่ดูแลพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูช่วยเสริมความเมตตาและความรักพลังงานประจำวันแนะนำให้คุณใช้คำพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง คนเกิดวันเสาร์วันนี้ควรระวังเรื่องอารมณ์อาจมีเรื่องให้หงุดหงิดง่ายการเงินมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินควรวางแผนให้ดีความสัมพันธ์อาจมีปัญหากับเพื่อนหรือคนรักควรใจเย็นและฟังเหตุผลพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงช่วยปรับสมดุลอารมณ์พลังงานประจำวันขอให้คุณหมั่นฝึกสติและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ เมื่อใจสงบโลกทั้งใบก็จะสงบตามจงใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ในพรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ